ข่าวดีสำหรับคนที่จะไปทำงานอิสราเอลทุกท่าน อิสราเอลเตรียมขึ้นค่าแรงขั้นต่ำจะขึ้นเท่าไหร่และจะเริ่มวันไหน เดี๋ยวเราไปรับชมรายละเอียดกันในคลิปนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะครับ ว่าก่อนที่คุณจะสมัครเนี่ยจริงๆมันมีประกาศฉบับนี้ออกมาแล้วนะครับ ว่าการที่จะไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ ครั้งที่ สิบแปด นี้ เขาได้กำหนดค่าจ้างหรือว่าค่าแรงขั้นต่ำไว้ที่เท่าไหร่นะครับ ในหัวข้อย่อยที่สองนะครับ จะพูดถึงเรื่องเงินเดือนลูกจ้างจะได้รับเงินเดือนขั้นต่ำก่อนหักภาษีเดือนละ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบจุดศูนย์สอง เชเกลอิสราเอลนะครับ หรือถ้าเป็นชั่วโมงจะตกชั่วโมงละ สามสิบสองจุดสามศูนย์ เชเกลนะครับ ค่าจ้างหรือว่าค่าแรงนี้เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าหลายคนน่ะลืมอ่านตรงนี้นะครับ เป็นเงินเดือนขั้นต่ำก่อนหักภาษี เพราะฉะนั้นเวลาคุณไปทำงานที่อิสราเอลแล้วนายจ้างจ่ายค่าแรงน้อยกว่านี้ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบจุดศูนย์สอง เชเกลอ่ะ สมมุติว่านายจ้างจ่ายมาที่ ห้าพัน เชเกลต่อเดือนนะครับ คุณก็จะโวยวายว่าไม่ได้รับค่าแรงตามกรมนะครับ ทั้งที่เขาประกาศแล้วนะครับว่าอันนี้เป็นรายได้ขั้นต่ำก่อนที่จะหักภาษีหรือว่าหักค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ จริงๆแล้วทางกรมประกาศไว้ชัดเจนนะครับว่าหลังจากที่หักนะครับค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ ยังไม่รวมค่าล่วงเวลานะ รายได้เราจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันสี่ร้อยสิบ เชเกลนะครับ นี่คือตัวเลขที่มันน้อยที่สุดที่คุณจะได้รับ เพราะฉะนั้นใครที่รับไม่ได้กับตัวเลข สี่พัน นะครับ หนึ่งร้อย กว่าเชเกลที่ช่อง Lungnoi พูดเมื่อสักครู่แล้วนะครับ ก็หยุดที่จะไปทำงานที่อิสราเอลจะดีกว่านะครับ เพราะต่อให้คุณร้องเรียนแทบตายนะครับ ก็จะไม่ได้มากกว่านี้ถ้าคุณไม่เปลี่ยนนายจ้างนะ คำถามก็คือแล้วทำไมนายจ้างบางนายจ้างทำไมได้เงินเยอะนะครับ หรือว่าได้เงินตามกรมนี้นะครับ ก็คือ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบจุดศูนย์สอง เชเกลนะครับ คำตอบก็คือนายจ้างบางนายจ้างไม่หักนั่นเอง นายจ้างบางนายจ้างเขารับภาระในการจ่ายค่าภาษีค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ที่พักให้คุณฟรีนะครับ คุณก็รับเต็มๆนะครับ โอเค หวังว่าทุกคนคงเข้าใจแล้วนะนะครับว่าค่าแรงขั้นต่ำนะครับ คือค่าแรงก่อนหักภาษีและหักค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ นี่คือตัวเลข ห้าพันแปดร้อยแปดสิบจุดศูนย์สอง เชเกล ทีนี้พอเราเข้าใจแล้วเรามาพูดถึงเรื่องข่าวดีกันดีกว่านะครับ ในปี สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ทางอิสราเอลได้มีการประชุมพูดคุยกันนะครับ ของรัฐบาลอิสราเอล และมีข้อตกลงออกมาแล้วครับว่าเดี๋ยววันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ก็คืออีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้านะครับ จะมีการปรับเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำจากเดิม ห้าพันแปดร้อยแปดสิบจุดศูนย์สอง เชเกล เพิ่มมาเป็น หกพันสองร้อยสี่สิบแปด เชเกล เพิ่มมาเท่าไหร่ครับ เพิ่มมาอีก สามร้อยหกสิบแปด เชเกลนะครับ ถ้าตีกลมๆเงินไทยนะครับ สมมุติเอาเลขสิบคูณนะครับ ก็จะเพิ่มมาเดือนละ สามพันหกร้อยแปดสิบ บาทนะครับ โดยประมาณ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีสำนักข่าวไหนบ้างที่รายงานเรื่องนี้นะครับ ก็จะมี Business Standard นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเว็บเนาะ เมื่อเข้ามาในเว็บนะครับ เราก็จะเห็นข่าวที่เขาบอกว่าอิสราเอลนะครับ เตรียมขึ้นค่าแรงวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ โดยขึ้นจาก ห้าพันแปดร้อยแปดสิบจุดศูนย์สอง เชเกลเนี่ย ขึ้นมาเป็น หกพันสองร้อยสี่สิบแปด เชเกลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกสำนักข่าวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นของอิสราเอลโดยตรงนะครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความนี้เหมือนกันนะครับ Minimum Wage นะครับ ก็จะเป็นค่าแรงขั้นต่ำนะครับ เพิ่มมาอีก หกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขึ้นมาเป็น หกพันสองร้อยสี่สิบแปด เชเกล สตาร์ทนะครับ หรือว่าเริ่มวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ มาดูอีกสำนักข่าวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสำนักข่าวนะครับ ที่น่าจะเป็นทางการนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ บอกว่าในวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับ จะมีการเพิ่มค่าแรงอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเพิ่มมาเป็น หกพันสองร้อยสี่สิบแปด เชเกลนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อความจากเพจทนายความเพื่อแรงงานนะครับ เขาได้อัปเดตข่าวสารมาล่วงหน้าก่อนใครเลยนะ ตั้งแต่วันที่หกมกราคมนะครับ ก็คือเขาบอกว่าจะมีการเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำนะครับ ต่อเดือนเนี่ยจะเพิ่มมาเป็น หกพันสองร้อยสี่สิบแปด เชเกลนะครับ ก็ถือว่าตรงนะครับ ตามปัจจุบันที่มีสำนักข่าวต่างๆรายงานแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่านะครับ ข่าวสารนะครับ เรื่องเพิ่มค่าแรงเนี่ยเป็นความจริงอย่างแน่นอนนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าถามว่าทางเพจ ที ไอ ซี Thailand ได้มีการอัปเดตไหม คงยังนะครับ เพราะว่าข่าวสารนี้เราเอามาจากทางอิสราเอลโดยตรงนะครับ ทีนี้วันสัมภาษณ์เราจะบอกตัวเลขไหนดีนะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ถามว่าค่าแรงขั้นต่ำที่อิสราเอลจำนวนเท่าไหร่ เราจะตอบ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบจุดศูนย์สอง เชเกล หรือเราจะตอบ หกพันสองร้อยสี่สิบแปด เชเกล ต้องตอบ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบจุดศูนย์สอง เชเกลนะครับ ถ้าไปตอบ หกพันสองร้อยสี่สิบแปด เชเกล เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้อัปเดตนะครับ อย่าลืมว่าตัวเลขตัวนี้ยังอยู่ที่อิสราเอลนะครับ แล้วยังไม่ได้มีการขึ้นทางการจนกว่าจะถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขาจะมีการ ขึ้นนะครับ ค่าแรงอย่างทางการอีกทีนะครับ ดังนั้นแน่นอนครับในวันสัมภาษณ์ คุณต้องตอบ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบจุดศูนย์สอง เชเกล แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าคลิปนี้ในช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นไปนะครับ ถ้าคุณมาดูทีหลังนะครับ หรือว่าคุณดูคลิปนี้และช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นไปเนี่ย ให้คุณ เอาหูนะครับ ตั้งใจฟังเจ้าหน้าที่นะครับ ว่าเขามีการอัปเดตเรื่องค่าแรงไหม เพราะก่อนที่เขาจะสัมภาษณ์เขาจะมีการอบรมให้ความรู้ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเขาจะเปลี่ยนตัวเลขเรื่องค่าแรง เขาจะแจ้งในตอนที่เข้าอบรมนะครับ ว่าค่าแรงตอนนี้เปลี่ยนใหม่นะนะ ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นไป ค่าแรงเป็น หกพันสองร้อยสี่สิบแปด เชเกลนะครับ ตอนที่เขาถามคุณในห้องสัมภาษณ์คุณต้องตอบ หกพันสองร้อยสี่สิบแปด เชเกลนะครับ ช่อง Lungnoi พูดชัดเจนนะ ไม่ดราม่านะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่า ทุกคนไปตอบ หกพันสองร้อยสี่สิบแปด เชเกลอีก ซวยอีกนะครับ เอาเป็นว่านะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร คุณก็ตอบ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบจุดศูนย์สอง เชเกลไปก่อนนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ ก็นับว่าเป็นข่าวดีสำหรับแรงงานไทยทุกคนนะครับ ที่ทำงานอยู่ที่อิสราเอลนะครับ การเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำมันก็ช่วยให้เรานะครับ ได้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ มีรายได้เพิ่มขึ้น เราก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ทั้งรุ่นที่ สิบสาม สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ แล้วก็รุ่นอื่นๆนะ ที่ทำงานอยู่ก่อนหน้านั้นนะครับ ก็ขอให้ทำงานนะครับ อย่างปลอดภัย รุ่นที่ สิบแปด ที่รอบินนะครับ รุ่นที่ สิบเจ็ด ที่รอบิน ก็หวังว่าจะได้บินไปทำงานที่อิสราเอลเร็วๆนี้นะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ